มีเหล็กอยู่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และมีไทเทเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไทเทเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เป็นผล
สูงนะครับ ถือว่าเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ
สูง สูงนะครับสูง
นี่ พระองค์นี้เลยเข้มขลังกว่าปกติ
ครับครับ
คนคนถึงเชื่อว่ามีความเข้มขลัง เนื้อนี้อาจารย์บอยว่าไงครับ
เป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อพิเศษนะครับเนื้อพิเศษเพราะว่ามันหนึ่งพอเราดูจากเนื้อหาเนี่ยมันมีความยืดหยุ่น
ครับ
มันหนึกหนึกว่าหลักไปตรงกับหลักความเชื่อของเราคือเราเชื่อว่าเรื่องเหล็กไหลเนี่ยเป็นเป็นธาตุกายสิทธิ์
ครับ
ธาตุกายสิทธิ์เพียงแต่ว่าก่อนที่แทนที่เราจะรอให้ธรรมชาติสร้างขึ้นเขาสร้างขึ้นมาเองโดยฝีมือของมนุษย์ โดยฝีมือของมนุษย์คือการเล่นแร่แปรธาตุเหมือนที่ท่านอาจารย์ได้ตรวจสอบธาตุในในองค์พระมาแล้วเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเป็นการหลอมหลอมโลหะโบราณหลอมโลหะโบราณ
คือคือตัว ตัวโลหะในการหล่อเนี่ยนะครับ เราคิดเลยว่าถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยตัวไทเทเนียมเนี่ยมันจะโดนดึงออกไปหมดแล้วเพราะไทเทเนียมมัน
ใช่มันจะต้องออก